โอ้ท่านผู้ชมครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้รถคนเมืองเหนือก็ จะพามาตกปลาเหมือนเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้รถคนเมืองเหนือจะมาตกปลากรายนะครับ ลองดูครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เขาฮ้องว่าเพิงนาคนะครับ เพิงนาคอยู่ที่ อำเภอป่าแดดจังหวัดเจียงฮายนะครับ นี่ผมก็ได้กลับมาเที่ยวที่บ้านนะครับ บ้านเกิดที่เจียงฮายนะครับ หยุดหลายวันก็กลับมาจากลำพูนนะครับ มาตกปลาที่เจียงฮายนะครับ ผมปลากรายนะครับ พอดีเห็นตัวมันขึ้นเยอะนะครับ แล้วเพื่อนที่บ้านบอกว่าเคยตกได้นะครับ อันนี้ก็มีร่องรอยการตกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตกกันเลยเนาะไปพอเหยื่อกันครับ เนี่ยครับเหยื่อสำหรับเหยื่อวันนี้ผมใจเป็นลูกปลานะครับ เป็นพวกปลาลากปลากระดีนะครับปลากระดีแล้วก็พวกปลาหมอน้อยนะครับ มีปลาดุกน้อยมาตัวนี้เนาะ สำหรับหมายวันนี้ก็จะเป็น นี่ครับหนองเพิงนาคนะครับ ต้องขอบอกว่าหนองนี้ ปลาเยอะมากนะครับ แล้วก็ลึกมากๆนะครับ มันจะเป็นแม่น้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ ปากทางเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเขื่อนอยู่ตรงปูนนะครับไกลอยู่ครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ตัวปลาก็ขึ้นเยอะเลยครับผม เดี๋ยวมาลองกันพอเนาะผม จะได้ปลาหรือจะปลามนะครับ เบ็ดผมก็สองกันครับผม ที่แรกเตรียมไม้เหมือนกันไว้ตกสปิวนะครับ แต่ก่อนนี้ผมตกสปิวแถวนี้นี่ ปลากะมังปลาตะเพียนเยอะนะครับ เป็นกัน10 ฟุตคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่คัน7 ฟุตคันหนึ่งนะครับ สายPE เล็กๆครับผม ต่อสายชิงหน้ายาวๆนะครับ เดี๋ยวลองดูครับเนาะ หมายสวยครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อ สายมาแล้วก็ สำหรับรูปปลานี่ผมจะเกี่ยว ทั้งท้ายนะครับ ท้ายด้านล่างนะครับบางคนนี่ชอบเกี่ยวด้านบนนะครับ แต่ผมสำหรับผมนี่จะเกี่ยวด้านล่างเนี่ยนะครับ เวลาปลามันดิ้นมันจะลอยขึ้นด้านบนนะครับเนาะมันจะว่ายเป็นอิสระกว่าเกี่ยวด้านบนนะครับ นี่ลูกปลาหมอครับตัวเล็กๆครับ สายหน้าก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ปิวก็จะลูด ยากว่ะ ครับผมด้านบนเป็นกิ่งไม้นะครับค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ นี่ผมก็เอาตัวกันสปิวเล็กๆนะครับมัดตะกร้อหน้าดินลูกเล็กๆนะครับตะกร้อติดโฟม สองคอนะครับตีเล่นๆดูครับเพื่อมันจะฟุกได้ปลาตะเพียนนะครับเนาะ ลองดูครับ อ๋อลึกสุดยอดเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ผมเอามือเป็นอาหารล่างนะครับดูปลาหมอ หมอขึ้นมากินเยอะเต็มเลยครับ น้ำคุณนู้นครับ ครับ โอ้เยอะมากๆครับผม ปลาหมอทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ แน่ถ้าเบ็ดปูมาจอมนี่กินดีขนาดครับนี่ ดูครับเต็มเลยครับลูกปลา ท่านผู้ชมครับตะกี้ผมใจ กระดาษทิชชู่เนาะมันดึงไปกระตุกไปรอบแล้วนะครับแต่มันน่าจะคล้ายครับผม นี่ผมใจขวด นะครับ ขวดเช็คปลาแตนนะครับ ถ้าขวดนี่กิ้งไปแสดงว่าปลาดึงนะครับ ผมใจใส่เกี่ยวไว้นะครับเกี่ยวกับขวดนะครับ มาดูยาวๆครับผมวันนี้ผมจะตกถึงเย็นเลยนะครับดูว่าจะมีตัวดึงก่อนนะครับ แตกเลยครับผม โอ้ปลากะมังครับมาก่อนแล้วครับมาก่อนปลากรายแล้วครับ ตกเล่นๆนะครับโอ้ไส้ใหญ่ๆเลยครับนี่ ท่านผู้ชม สวยครับ ปิ้งเกลือปิ้งเกลือ สุดยอดครับผม มัน แตกแล้วครับ เสียดายนั่งสปิวได้นี่นั่งหลิวได้นี่โอเคแล้วครับนี่ เวลามีน้อยครับเนาะ ผมก็ต้องกลับไปทำงานนะครับมาหลายวันมารอบหน้านี่ น่าจะเวิร์กกว่านี้ครับ วันนี้น้ำก็นักอยู่นะครับเนาะ อีกหน่อยน้ำคงจะแห้งลงครับถ้าแห้งกว่านี้ปลาจะกินดีกว่านะครับ นี่ครับแตกแล้วครับ โอ้เสียดายปลา ติด โอ้ปลาติดอยู่ข้างลุ่มนี่ครับเห็นตัวอยู่ครับ ปลากะมังครับผมตัวใหญ่ครับ เห็นหญ้าติดข้างหลังครับ รุดละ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  โอ้นึกว่ามาได้แล้วฮะ นี่ครับได้อยู่ครับผม ปลากะมังเข้าครับ นะครับ ตัวที่สองแล้วครับเนี่ย สองไม้สองตัวแล้วครับ เดี๋ยวต้องบอกพวกเพื่อนๆอยู่ที่บ้านเนี่ยครับมาตกแล้วครับ ยังไม่เคยตกนะครับมีแต่คนตกปลากรายเนาะครับ โอ้ สุดยอดครับผม ใส่นี่ มาเหงาเลยครับถ้ากินทั้งวันนะ สุดยอดสุดยอด ปลาที่นี่นี่เยอะมากๆนะครับคือมันเป็น เขื่อนนะครับมันเป็นที่อ่างคล้ายๆเหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับ การเก็บน้ำไว้มีเจ้านาใจสูบน้ำเข้านาอย่างกันนะครับนะ แล้วก็ปลาเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของปลาด้วยครับ ตั้งนาปูนนะครับนาเขื่อนบนนะครับเพื่อนจะห้ามตกนะครับเนาะห้ามหาปลานะครับ ข้างหน้าเพื่อนจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นอนุรักษ์ไว้นะครับก็คือปลาสืบพันธุ์นะครับเนาะมีทั้งปลาข้าวปลากรายนะครับส่วนมากแล้วก็พวกนวลจันทร์มีเกือบทุกปลาครับ เยอะมากๆครับปลาที่นี่นะ เดี๋ยวไว้มีโอกาส หลังจากคลิปนี้ไปผมกลับบ้านมารอบผมจะมา นอนค้างคืนที่นี่นะครับ อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ4 กิโล 5 กิโลเองนะครับ เดี๋ยวครับลุยกันต่อ แป๊บเดียวครับผมกำลังเข้าครับ นะครับผม เอ๊ <laughs> ตกปลากรายนะครับ แต่ปลากะมังเข้าอย่างน้อยเขากะ บาปามนะครับ ได้3 ตัวแล้วครับผม3 ไม้3 ตัวครับกินดีนะครับ ผมใจแค่ให้เกตกับล้ำนะครับ อาหารเหลือจากที่ผมไปเคยไปตกมาจากคลิปก่อนมื่อนะครับเหมือนแล้วครับอาหารนี่เล่าไปเหมือนละ นี่ครับ โอ้ งั้นโอเคลุยต่อครับ ก็ถือว่ายังม่วนอยู่ครับผมหมงอมครับ <laughs> ปลาหลุด <laughs> ปลาหลุดมือตกน้ำครับ โอ้ เป็นไงครับลุยลุยงานนี้ โอ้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  ตัวไหน ตัวไหน โอ้ โอ้ติดโคมแล้วครับคุณผู้ชมครับ โหนะครับ ไปติดเบ็ดอยู่ครับเนี่ย เอ้ย ปุ๊บ อุปสรรคมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมัด ตะขอเดียวเดียวครับตะกี้มันสองตะขอครับเนาะ เฮ้ยแย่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  โอเคครับเป็นยังครับเดี๋ยวมัดใหม่ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับ ตะกี้กินกระขาดไปเนาะ มันลงไปติดไอ้หญ้าตั้งหลุมนะครับข้างหน้านี่เป็นไม้ลาบข้างนั้นนะครับจมน้ำอยู่ ก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ห่างจากฝั่งไปนะครับ นี่ผมก็ <coughs> มัดตะขอไม้นะครับ เป็นตะขอเดี๋ยวปล่อยห่างแบบนี้เลยนะ อาหารก็แค่พอหุ้มตะกร้อครับไม่ได้ตั้งใจมาโต๊ะครับผม มาคิดว่ามันจะกินนะครับอาหารก็มีแค่นี้เองครับ ครับผม ไปต่อ ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ บ่าย 2 กว่าแล้วนะครับเขาก็ตกได้มาประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะผมก็ตกปลาหน้าดินไปคันหนึ่งนะครับคันสปิวตกปลาหน้าดินได้กระมัง 3 ตัวนะครับ ปลากายก็ดึงไปข้างเดียวอยู่นะครับดึงแต่ก็คล้ายนะครับโอ้โห นี่ผม ขวดกิ้งลงมาเลยครับ ดึงครับผมกระชากครับ ขายครับมันขายครับ เดี๋ยวจะรอพอนะครับเนาะ ปากกายแกดึงข้างที่สองแล้วครับผมกำลังอู้อยู่นะครับเนาะ ดึงขวดลงไปแล้วครับตะกี้ผมมาวางไว้ด้านบนนี่นะ สองรอบแล้วครับคันนี้ครับกระชากไปสองรอบแล้วครับ มีรุ่นอยู่ครับมีรุ่นอยู่ครับ ครับเดี๋ยวรอพอครับน้อง ปลากดน้อยครับผม ปลากดเล็กนะครับแต่ตัวนี้ผมขอปล่อยไปก่อนเนาะ ตัวเล็กนะครับมันมีโอกาสโต เยอะกว่านี้นะครับ ที่นี่กับปลากดเยอะนะครับปลากดก็เยอะเหมือนกัน เวลาน้ำขึ้นมันจะขึ้นไปหาฝายนะครับ ช่วงที่น้ำแดงนะครับ คนก็จะตกไปตกกันตามปุ้นนะครับเนาะ นี่ก็น้ำเริ่มใสแล้วครับได้อีกน้อยก็คงจะลดลงนะครับ ไปครับผมตัวนี้ ผมนั่นนะครับตอนนี้ผมง่ายเบ็ดมา ไว้ลายนี่กันนะครับ เพราะเห็นปลากายขึ้นตั้งปูน ตรงกลางๆมันนะครับ ลองตีใส่ดู เผื่อมันจะกัดนะครับเนาะ คันนี้ก็ตกอยู่ที่เดิมครับ ดึงไปสองรอบแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับผม จากตะกี้กองแกงแกงไปหลายรอบนะครับ นี่ครับปลากะมังใส่สวยๆครับ ปลาไก่กับปลากินสักเดียวครับผม จะได้ปลากะมังไปกะ โอเคอยู่ครับ แต่กับมันแน่ครับผมยามเย็นอาจจะกินนะครับเนาะตอนนี้ก็ บ่าย 3กว่าแล้วนะครับ งามๆไปเลยต่อ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ อุ้ย หลุด เฮ้ยรถครับผม เฮ้ยผมลืมปิดไปครับผม รอมาทั้งวันนะครับ ว่าจะได้ดึงครับผม ไหนครับมันกินเข้าไปลึกครับผม ถ้ากลืนลงคอนี่ น่าจะ มาพลาดแล้วครับ ผมส่งน้อยไปน้อยครับผม รีบกันครับ เหลือเวลาอยู่ครับ โอ้ ทั้งขวัญทั้งวัน เฮ้ยเสียดายขนาดครับผมท่านผู้ชมครับเป็นยังครับ มีอะไรสักน้อยครับผมวันตะวันจะตกดินนะครับ มันน่าผาดเลยครับผม ปกติผมจะทรงยาวกว่านี้นะครับนี่ผมรีบเกินไปครับผมรีบวัดเกินไปครับ มันยังแบบตันเกินครับผมถ้ามันเกินไปนี่แค่วัดนิดเดียวมันก็ติดแล้วครับ นี่น่าจะอมไว้อยู่ครับมันยังไม่ได้เกินเนาะ เป็นยังครับผมน่าจะมีโอกาสอยู่ จะรอดบ่รอด <laughs> ปาล์มนะครับปลาไก่นะแต่ปลาผมก็ได้ปลากะมังไป 3-4 ตัวแล้วครับเนาะ เอาไหมครับ ท่านผู้ชมดูครับ ตอนยามเย็นนะครับ เสียดายครับปลาตัวตะกี้ <laughs> ผมส่งน้อยไปน้อยครับเนาะรีบเกินไปครับ มันเหมือนนานกินไม่ไปเดียตกสะเก็ตตัวเก่า นะครับพระอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้าแล้วครับ โอ้งามครับผม อยากกลับมาอยู่บ้านแล้วครับ แต่ หน้าที่ครับผมเนาะ จะต้องทำงานต่อไปครับ ภาระหน้าสินหนี้สินครับผม นี่หน้าเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยได้ผมจะพยายามทำคลิปนะครับ ปลากรายออกครับปลากรายขึ้นใกล้ๆแล้วครับ แต่ตรงนี้มันรกนะครับ แล้วอีกหน่อยนี่เดี๋ยวถ้าน้ำลดลงนี่เดี๋ยวผมจะมา นั่งโต๊ะแถวๆนี้แหละครับ ตัวได้กลับบ้านมาให้มันรอบนะครับผม นะครับ หน้าดินเย็นมากกับบักกะดิกละ คันนี้ก็ มากินสักกำกำเดียวนะครับคันยาวนี่นะ คันนี้3ข้างละข้างที่3นี่ ไหลงามขนาดครับ ผมปิดกล้องไว้ครับ ไอ้ขวดนี่ไหลลงลงลง หันไปมองสายวิ่งนะครับ เลยรีบเปิดกล้องครับ แบตจะหมดนะครับเนาะ เลยปิดกล้องไว้ ดูครับ บรรยากาศยามเย็น สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นภูเขา นี่ที่บ้านผมนะครับ โอ้ ครับปลาขึ้น ปลาขึ้นครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นครับปลากรายขึ้น ครับเดี๋ยวผมจะลุ้นไปจนกว่าจะวินาทีสุดท้ายนะครับ จนมืดเลยล่ะ ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บ่ได้ปลาครับผม ผมก็ตกจนมืดเลยนะครับ หวังว่าจะได้ปลามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่มันก็บ่กินนะครับผมบ่เป็นหยังครับเนาะอย่างน้อยผมก็ได้ปลากะมังไป4ตัวนะครับก็พอได้ไปปิ้งไปทอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมผมมาจนจบคลิปนะครับ จะได้ผมก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รุ่นคนเมืองเหนือคนนี้ด้วยนะครับ ลิ้นหวันกันแล้วครับผม ครับผมขอสำหรับคลิปนี้รุ่นคนเมืองเหนือสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않.